ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับผู้จัดการทีมช่างดูแลรถแข่งนะคะ ขอให้พี่แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมลุกครับ หรือว่าทุกคนรู้จักกันในนามลุกทีม service นะครับ การแข่งขันในปีนี้ครับ เราทำการดูแลรถในรุ่น Super Eco แล้วก็รุ่น Touring ก็จับมือกับทีม Wing Hin Motorsport นะครับ ก็ในชื่อทีม Wing Hin X ลุกทีมครับ
ในการดูแลรถคันหนึ่งเนี่ยต้องมีทีมช่างที่ทำหน้าที่อะไรบ้างเหรอคะ
ก็จะมีช่างเครื่องนะครับ แล้วก็ช่วงล่าง แล้วก็จะมีเรื่องแผนกยางแม่ครัว ที่จะต้องดูแล support เรื่องอาหารการกินต่างๆ ไปโชคต่างๆนะครับ ที่จะต้องมาสนาม
แล้วมีแบบหน้าที่ไหนบ้างคะที่แบบว่ามีความยากหรือว่ามีความกดดันมากที่สุดเลย
ความกดดันที่สุดก็คือผู้จัดการทีม <laughs> คือต้องดูแลทั้งหมดในทีม ส่วนตัวผมมาเป็นผู้จัดการทีมด้วย เป็น engineer ด้วย setting ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะต้องดูแลทั้งหมด ในการเตรียมทีมครับ ในการแข่งขันแต่ละครั้งนะครับ
ถ้าอยากจะเป็นช่างดูแลรถแบบเป็นทีม setting เงี้ยต้องมีจบเรียนจบด้านไหนโดยเฉพาะไหมคะ
ไม่ต้องจบด้านไหนครับ ขอให้กล้าหรือว่ามีความอยากที่จะเข้ามาเรียนรู้ครับ การดูแลรถต่างๆนะครับคือการเรียนรู้ประสบการณ์ทั้งนั้นนะครับ ที่จะต้องเรียนรู้ ไม่ว่าจะจบมสามปหกทุกอย่างครับ ขอให้มีวุฒิการศึกษาเป็นส่วนหนึ่ง แต่ประสบการณ์ครับ เป็นหน้าที่หลักครับ
ตอนนี้เรามาแข่งกันที่สนามช้าง International Circuit เนาะดังนั้นในการเซตรถเนี่ย
ครับ
มันจะต้องเซตตรงไหนเป็นเฉพาะพิเศษไหมคะ ให้เหมาะกับสนามแข่งนี้
ครับเราก็ดูแลทีมหรือว่าตั้งแต่สนามเปิดมาเลยนักแข่งแต่ละคนนะครับรถแต่ละรุ่นครับแล้วก็จะมี setting กลาง แล้วส่วนที่เหลือก็คือจะปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับคนขับให้ได้ เราจะไม่มีคำว่า setting ที่เราใส่ไปแล้วคุณต้องขับให้ได้ มันคือ setting กลางอย่างเดียวที่เราใส่ไปแล้วนักแข่งอยากได้อะไร เราเป็นหน้าที่ทีม service เราต้องทำให้เขามั่นใจให้ได้ แล้วเขาถึงจะเร็ว
แล้วถ้าอย่างมีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างเช่น อยู่ๆฝนก็ตก หรือว่าอากาศร้อนมากๆเงี้ย เราจะต้องแบบเปลี่ยนอะไรในตัวรถแข่งบ้างไหมคะ
ก็จากสภาพอากาศคือ track ชื้น track เย็นอารมณ์ยางก็ต้องไม่เท่ากันอยู่แล้วฝนตกก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว
อ่า อืม
รุ่นที่ผมทำการแข่งขันคือ Super Eco คือเขาจะบังคับยางเป็นยาง radial อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องจำเป็นจะต้องเปลี่ยนยางในสภาพอากาศที่ฝนตก
อืม
แต่ถ้าเป็น touring เขาจะใช้ยาง slick พอฝนตกเขาประกาศ wet race เราก็จะใช้ยางที่เป็นยางฝนใส่เพื่อทำการแข่งขันในสภาพอากาศที่เป็นฝนครับ
คำถามสุดท้ายแล้ว
ครับ
อยากจะให้พี่ react แสดงสีหน้าถ้าสมมติรถที่ทีมพี่ทำอยู่อยู่ๆเกิดชนขึ้นมา พี่จะทำสีหน้ายังไง
แค่นี้แหละครับ
อ่ะแล้วถ้ารถชนะรถทีมที่ตัวเองดูชนะอยู่ จะทำสีหน้ายังไง
ก็เฮ้
โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ